คลิปนี้ผม พูดต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผม จะขยาย ด้วยกล้องจุลทรรศน์ให้ดูเนื้อเบญจรงค์องค์นี้นะครับ เบญจรงค์องค์นี้เขา ออกมาจากในกรุพร้อมกันทั้ง4องค์ที่ผมได้รับมาจากเจ้าของเก่านะครับ เป็นญาติผู้ใหญ่นะ พระที่ออกมาจากกรุเนี่ยกรุแห้งเนี่ย ไม่ใช่กรุ เปียกดินเลอะดินเหมือนบางขุนพรหมไม่ใช่นะครับ คราบกรุแท้ๆเนี่ย ที่เป็นคราบกรุแห้งเนี่ยเขาจะมีลักษณะแบบนี้ ให้เพื่อนๆจดจำไว้เลยว่าฝีมือมนุษย์เขาทำไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเล็กมาก จะขึ้นทีละจุดทีละนิดทีละนิด ใช้เวลานานมากนะครับกว่าจะก่อตัวเป็นคราบกรุ ไปตามรอยเนี่ยของพระได้ขนาดนี้ แล้วไม่มีใครสามารถปฏิเสธได้ครับ แม้กระทั่งเซียนก็ปฏิเสธไม่ได้ ผมถึงได้พยายามที่จะ บอกทุกท่านให้เข้าใจถึงหลักธรรมชาตินะครับ แต่เดี๋ยวผมขยายให้ดูเนี่ย ทุกท่านจะได้เข้าใจมากขึ้นนะว่า เรามองด้วยตาเปล่าเราไม่เห็นนะครับ เขาจะแห้งมากเลยนะครับแล้วก็ เราต้องขยายเท่านั้นนะครับ การที่เราจะดูธรรมชาติเนี่ยกล้อง 10x เนี่ยเราไม่สามารถพิสูจน์ได้เลย นะครับ แล้วก็ มองเห็นได้เฉพาะ พื้นผิวธรรมดานะครับ มวลสาร เศษเงินเศษทองเศษแร่เหล็กไหล นะครับ แต่ถ้าเกิดเราจะดูความเปลี่ยนแปลงของปูนเปลือกหอยโดยธรรมชาติ เราจะต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ขยาย500พิกเซลขึ้นไปนะครับ เราถึงจะสามารถตัดสินได้นะว่านี่คือ พระแท้จากปูนเปลือกหอย ปัจจุบันนี้กล้อง ขยายตั้งแต่500พิกเซลขึ้นไปเนี่ยมีความสำคัญต่อเนื้อ พระสมเด็จมากนะครับ จำเป็นต้องมีเลยนะครับเพราะว่าไม่งั้นเราตัดสินไม่ได้ครับ ไม่งั้นเราจะตัดสินไม่ได้ครับ กล้องขยายมีความสำคัญมากนะครับเซียนไม่สามารถปฏิเสธได้ครับ เราจะสังเกตได้ว่า ส่วนใหญ่แล้วเซียนใหญ่ๆเนี่ย เขาจะไม่เคยขยายเนื้อให้เราดูเลย คุณลองเปิดดูได้เลยครับไม่มีเซียนคนไหนกล้าขยายเนื้อแบบนี้เลย ถ้าพระเขาแท้เขาทำไปแล้วครับ เขาขยายแบบนี้ไปแล้ว ถูกต้องไหมครับ เพราะว่าถ้าพระเขาแท้เนี่ย มันมีประโยชน์ต่อเขานะครับ ถ้าเขาขยายแล้วเนื้อออกมาเป็นแบบนี้เนี่ย มันก็เท่ากับเป็นเครดิตของเขานะครับ จะยิ่งมีคนติดตามจะยิ่งมีคน เชื่อนะครับ ในความเป็นเซียนนะ แต่ผมสังเกตเนี่ย เซียนใหญ่ๆเนี่ยไม่มีใครกล้าทำเลยนะครับ ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ถ้าเราเป็นเซียนแล้วเนี่ยจะให้ความรู้คนเนี่ย เราควรที่จะ เอาเนื้อสมเด็จวัดระฆังเนี่ยขยายนะครับ เพื่อให้รู้ว่าสิ่งที่เรา ครอบครองอยู่นั้นมีลักษณะอย่างไร มันเป็นการดีต่อตัวเขาเองด้วยนะครับ เพราะว่าธรรมชาติแบบเนี้ย เราไม่สามารถปฏิเสธได้นะครับ บางคนเนี่ยยังไม่เข้าใจถึงหลัก การที่จะดูความเก่านะครับ ผมย้ำนะครับว่า 10x ไม่สามารถ ดูความเก่าแบบธรรมชาติได้นะครับเราต้องขยายเท่านั้นนะครับ ตีโจทย์ปูนเปลือกหอยให้ได้ก่อนนะครับ ปูนเนี่ยเนื้อเขาไม่ฟูนะครับ เขาไม่ฟูนะครับเขาคงสภาพเดิมไว้นะครับ เรานึกสภาพถึงเราเวลาที่เราเทปูนหน้าบ้านเรานะครับ ปูนหน้าบ้านเราที่เราเทไว้เนี่ย เวลาย้อนกลับไป10 ปี 20 ปีเนี่ยยังไงเขาก็ไม่ฟูครับเนื้อปูนเนี่ยแต่ว่า จะแตก นะครับ อยู่ในตระกูลเดียวกันนะครับปูนซีเมนต์หรือว่าปูนเปลือกหอยเนี่ย เพราะฉะนั้นธรรมชาติการแตกเนี่ย เขาจะไม่ฟูนะครับ แต่ถ้าเขาเก่าเขาจะแตก และไม่มีเซียนคนไหนกล้าทำให้คุณดูแบบนี้หรอกครับ ที่ผมมั่นใจเนี่ยเพราะว่าผมรู้ที่มาที่ไปนะ และผมก็เรียนรู้หลักธรรมชาตินะครับ แล้วยุคปลายเนี่ยเขาเป็นการเจิมนะ เป็นการเจิมผงตะไบเงินตะไบทองแร่เหล็กไหล เศษนาคเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับเต็มไปหมดเป็นรอยนิ้วมือเลยนะครับ เขาเจิมนะบางคนบอกบางคนเนี่ย ฟังเข้ามาอย่างเดียวนะครับแต่ว่าไม่เคยเห็นนะเขาบอกโรยก็โรยนะครับ แต่นี่ผมเห็นด้วยตาตัวเองเลยว่ามันไม่ใช่การโรย มันเป็นการเจิมนะครับ แล้วเศษ ทองเนี่ยเต็มไปหมดเลยเต็มไปหมดเลยครับนี่คือกายภาพของเศษทองสมัยก่อนนี่นะ เต็มไปหมดเลยครับ เขาเจิมนะคล้ายเหมือนกับ นิ้วโป้งเนี่ยจุ่มขี้ผึ้งนะครับแล้วก็ ไปแตะที่ผงนะครับแล้วก็มาแตะที่องค์พระนะประมาณนี้นะ กล้องที่ผมใช้เนี่ย เขาสามารถขยายได้ หลายส่วนนะครับไปจนถึง 50,000 พิกเซลนะ ถ้าเราเปลี่ยนเลนส์กล้องเราจะขยายได้ถึง100,000 พิกเซลนะครับ เรียนรู้นะครับเราต้องหัดเรียนรู้บ้างนะครับไม่งั้นเราจะโดนเขาหลอกนะ ดูความเป็นธรรมชาติครับ ไม่มีใครสามารถปฏิเสธได้ เขาขึ้นทับซ้อนกัน ถ้าผมอยากดูโมเลกุลที่เล็กกว่านี้ผมก็จะขยายแล้วก็เปลี่ยนเลนส์ไปเรื่อยๆนะ นี่คือเบญจรงค์ปี 2411 ที่แท้จริงนะครับ และผมเชื่อเหลือเกินว่าไม่มีเคมีไม่มีเคมีครับเพราะว่าการที่เราจะเข้าไปในวัดพระแก้วได้นะมันยากมากนะครับ ถ้ากุไม่แตก ในปีนั้นคือ เราไม่มีสิทธิ์ได้เห็นหรือได้ครอบครองเลย แล้วผมก็ปรับสีปรับ ความเงาของแสงไปเรื่อยๆนะครับ ผมอยากดูตรงจุดไหนผมก็ปรับแสงเอาปรับสีเอา เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นได้ว่ามองด้วยตาเปล่าเราไม่เห็นเลยนะครับนี่ผมขยายให้นะถึงจะได้เห็นกันนะครับว่า มีอะไรอยู่บ้างนะครับ ผมถึงได้บอกเพื่อนๆเนี่ยว่าผมเห็นทุกอย่างนะครับ บางคนไม่เคยเห็นเนี่ยก็ไม่รู้นะ คิดว่าผมเพ้อเจ้อเพ้อไปเรื่อยไม่ใช่นะครับผมเห็นด้วยตาตัวเองนะครับ ผม เห็นทุกอย่างหรือว่าความลับของพระสมเด็จวัดระฆังนั้นเป็นยังไงมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็อันนี้ผมก็ขยายเพิ่มอีกนะครับ ถ้าผมอยาก เห็นว่า อะลาโคไนต์ เปลี่ยนเป็นแคลไซต์มีลักษณะอย่างไรผมก็จะขยายไปอีก กล้องเขามีหลายระดับนะครับ โอเคนะครับ ก็ จุดประสงค์ผมยังเหมือนเดิมนะครับผมอยากให้ ทุกท่านเนี่ยได้รู้ถึงกรรมวิธีการสร้างของวัดระฆังเขาแล้วก็จุดประสงค์ของสมเด็จพระพุทธจารย์โตท่านนะครับว่าท่านนั้นเฉลียวฉลาดหลักแหลมแล้วก็รอบรู้ ทุกอย่างนะครับในการ สร้างวัตถุมงคลนะครับเพื่อจะ ให้ เป็น สิ่งที่ คุ้มครองแล้วก็เป็นสิริมงคลต่อเรานะครับ คำว่าจักรพรรดิเนี่ยผมเคยบอกแล้วว่า เขาจะต้อง มีทุกอย่างที่มันครอบจักรวาลนะครับ เขาถึงได้ถูกตั้งขึ้นเป็นจักรพรรดินะครับ ตอนที่ผมเห็นเนี่ย ผมยังพูดกับน้องชายนะว่า ผมไม่ควรได้ครอบครองนะเพราะว่าบารมีผมไม่ถึงนะครับ แต่น้องชายบอกเราถูกเลือกแล้วนะครับเราถูกเลือกแล้วนะ เขาควรที่อยู่ที่ พิพิธภัณฑ์นะครับ ควรที่จะรักษาไว้ โอเคนะครับผมเอาประมาณนี้เนาะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ